สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวที่น่าสนใจมากนะคะ เป็นเรื่องที่ปปงค่ะสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน เขาเข้าดำเนินการล่าสุดเลย คือมีการยึดแล้วก็อายัดทรัพย์สินมูลค่านี่สูงมากนะคะ100 กว่าล้านเลยซึ่งเขาบอกว่ามันเชื่อมโยงกับเครือข่ายพนันออนไลน์ค่ะ
ครับ 159 ล้านบาทเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจมากๆก็คือ ข้อมูลจากปปงเนี่ยเขาบอกว่าทรัพย์สินพวกนี้เกี่ยวข้องกับหลายคนเลยนะคะ แล้วก็มีสสท่านหนึ่งด้วย
อ๋อครับ
คือนายชนนพัฒน์นาคสัว หรือสสกฤษที่เป็นสสสงขลานะคะ
ครับผม ชื่อนี้น่าจะคุ้นๆกันอยู่
ค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือมาจากการแถลงข่าวของปปงโดยตรงเลยนะคะ เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 68 เราจะมาลองไล่เรียงกันดูว่าข้อเท็จจริงสำคัญที่ปปงเขาแถลงมีอะไรบ้าง
ครับ ก็เป็นไปตามอำนาจหน้าที่ของปปงเขาอยู่แล้วนะครับ ภายใต้กฎหมายฟอกเงินที่จะเข้าไปตรวจสอบ แล้วก็ตัดวงจรการเงินของพวกอาชญากรรม โดยเฉพาะพวกความผิดมูลฐานต่างๆนะครับ
ค่ะ แล้วรายละเอียดที่ปปงเขาแถลงออกมาจริง ๆ มีอะไรบ้างคะเกี่ยวกับทรัพย์สินล็อตนี้
ครับ ตามที่ปปงแถลงเลยนะครับ คือคณะกรรมการธุรกรรมเขามีมติออกมาแล้ว ในการประชุมครั้งที่ 122568 นะครับ เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 68 ที่ผ่านมานี่เอง ให้ยึดแล้วก็อายัดทรัพย์สินไว้ก่อน
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ เป็นการชั่วคราวไม่เกิน 90 วันครับ
90 วันนะคะ แล้วมีอะไรบ้างคะทรัพย์สินที่ว่านี่
รายการทรัพย์สินทั้งหมดที่เขาแจ้งมานี่ 69 รายการครับ ก็มีหลากหลายครับ ทั้งเงินสด มีรถยนต์ด้วย ที่ดินก็มี แล้วก็พวกเงินในบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ แล้วก็เงินฝากในธนาคารด้วยครับ
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะคะ 69 รายการ แล้วประเด็นที่บอกว่าเชื่อมโยงกับการพนันออนไลน์ แล้วก็สสชนนพัฒฐ์เนี่ยค่ะ ทางปปงเขาให้รายละเอียดตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ครับปปงเขาก็ระบุชัดเจนนะครับว่าทรัพย์สินเหล่านี้เนี่ยมีความเกี่ยวพันกับการกระทำความผิดมูลฐาน ก็คือการจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์นะครับผ่านเว็บไซต์หลายเว็บเลย มีชื่อเว็บอย่าง www.gini88.com www.gini44.com www.ts911go.com แล้วก็มีเว็บอื่นๆอีก
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งพอเขาไปตรวจสอบเส้นทางการเงินนะครับปปงก็พบว่ามันมีความเชื่อมโยงไปถึงตัวนายชนนพัฒฐ์แล้วก็กลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องด้วยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ดูเหมือนว่าการดำเนินการครั้งนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ที่ดูจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆ หรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ เรื่องนี้มันสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลเลยนะ ที่กำหนดให้การป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติไปแล้ว
ค่ะ
ตามมติครม.ล่าสุดเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 68 ที่ผ่านมานี่เองครับ เพราะฉะนั้นการยึดอายัดทรัพย์สินครั้งนี้ ก็คือการใช้เครื่องมือตามกฎหมายฟอกเงิน พรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพ.ศ. 2542 อย่างชัดเจนเลย เพื่อไปติดตามทรัพย์สินที่มันได้มาจากการทำผิดมูลฐาน ซึ่งในเคสนี้ก็คือการพนันออนไลน์นี่แหละครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือยึดไว้ชั่วคราวก่อน 90 วัน แล้วกระบวนการหลังจากนี้ล่ะคะ ตามที่ปปงแจ้งไว้ เขาต้องทำยังไงต่อ หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องทำอะไรได้บ้าง
ครับ ก็ตามขั้นตอนกฎหมายปกติเลยครับ คือผู้ที่ถูกยึดหรืออายัดทรัพย์สิน หรืออาจจะเป็นคนที่มีส่วนได้เสียในทรัพย์สินนั้นๆ เนี่ย เขาก็มีสิทธิ์นะครับที่จะยื่นคำร้องคัดค้านเข้าไปได้
อ๋อ ยื่นคัดค้านได้
ใช่ครับ โดยต้องยื่นคำร้องไปพร้อมกับหลักฐานต่างๆ นะครับ ยื่นต่อเลขาธิการปปงกำหนดเวลาคือภายใน 30 วันครับ นับจากวันที่ได้รับแจ้งคำสั่งยึดอายัด
ค่ะ 30 วัน
ครับ เพื่อไปแสดงให้เห็นว่าทรัพย์สินนั้นน่ะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดนะ แล้วก็ขอให้ปปงเข้าเพิกถอนคำสั่งได้ครับ
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปอีกทีนะคะก็คือ ปปง ได้ดำเนินการยึดแล้วก็อายัดทรัพย์สินไป 69 รายการมูลค่ารวมๆก็ราว 159 ล้านบาท เป็นการชั่วคราวก่อนไม่เกิน 90 วัน โดยเขาบอกว่าเชื่อมโยงกับการพนันออนไลน์ แล้วก็เกี่ยวข้องกับนายชนนพัฒฐ์และพวกตามข้อมูลณวันที่ 11 พฤศจิกายน 68 นะคะ